ไมล์น้อยมากๆนะ ไมล์เพียง 15,000 เท่านั้น รถปีเดียวยังป้ายแดงอยู่ขับ 15,000 หาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับผม ชุดแต่งโมดูโรนะครับ สีดำรอบคันเลย ชุดแต่งโมดูโรสวยงามมากๆ เป็นลำโพงที่เจ้าของเก่าเขาแต่งมาชาร์จเรียบร้อยนะครับ เพราะคันนี้มี wireless charger ที่ตัวรถให้ด้วยนะ ถูกกว่าป้ายแดงไปเป็นแสนนะ Honda Civic เป็นโฉม FE Gen 11 นะ คันนี้ได้ RS มาเลยตัวท็อปสุดนะครับผมไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหน ป้ายยังแดงอยู่เลยไปดูกันเลย นี่นะครับ มาอยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะ Honda Civic FE Gen 11 นะครับ เป็นเครื่อง 1.5 Turbo แล้วได้ RS มาด้วยตัวท็อปสุด คันนี้ปี 2022 นะ สวยมาก ๆ เลยเห็นไหม กระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ สวยงามมาก ๆ เรามาเริ่มกันเลยไหมนี่ โลโก้นี่นะครับ เป็น Honda สีแดงพร้อมกับ RS ป้ายก็เป็นสีแดงเป็นไง สภาพใหม่มาก ๆ อันนี้เลยที่เรียกได้ว่ามือเดียวรถบ้านป้ายแดงนะครับผม มาต่อกันที่ไฟหน้านะ ใน Gen 11 เนี้ยให้ออปชันมาเยอะมาก ๆ ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะ พร้อม Daytime Running Light เป็นไง แล้วเป็นไฟ LED ด้วย ข้างล่างก็เป็นไฟ LED นะ ให้มาครบครันมาก ๆ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED หมดเลย นี่พร้อมชุดแต่งโมดูโรนะครับ สีดำรอบคันเลยชุดแต่งโมดูโรสวยงามมากๆ มาดูกันที่ล้อฮะ ล้อแม็กคันนี้ได้ล้อแม็กจากทาง Honda นะ ไม่มีริ้วรอยสีดำคมเข้มนะครับ ได้แม็กขอบ 17 กันเลยนะฮะ สภาพดีมากๆ ส่วนยางเนี่ย ก็ยางได้ปียาง 2021 นะ ล้อยางลังลึกๆ ไมล์น้อยสุดๆ คันนี้ขับน้อยมากๆ ยังเป็นป้ายแดงอยู่อ่ะมาดูกันต่อ นี่เป็นไง กระจกมองข้างนะครับ สีตรงข้ามกับตัวรถสีดำสวยมากๆ พร้อมไฟเลี้ยวตรงนี้เลยนะ คือมองรวมๆแล้วมันเท่ มันสวย มันดุดันมากๆนะ รถเนี่ยด้วยความที่เป็นสีขาว แต่ชุดแต่งเป็นสีดำสวยงามจริงๆนะ ส่วนตัวที่จับประตูนะก็เป็นสีดำพร้อมกับ keyless แล้วด้วย คันนี้ปกติแล้วมันจะเป็น smart key ที่เป็นแผ่นใช่ไหมเป็นแผ่นของ Honda แต่คันนี้ขอเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมาถือไปถือมาเดี๋ยวหายนะ แต่กุญแจครบ 2 ดอกนะครับ มาลากกันมาดูยาวๆเลยนะ คันนี้ก็มี Fin Shark เป็นสีดำนะ เป็นเครื่องสื่อสารวิทยุแต่เป็น Fin Shark และพร้อมกับนี่เลยฮะสปอยเลอร์สวยงามมากๆ โลโก้ Honda ก็เป็นสีแดงเนี่ยไฟสวยงามนะครับ เป็นท่อคู่ด้วยนะคันนี้เรามาดูที่เก็บสัมภาระกัน นี่ที่เก็บสัมภาระขนาดกว้างนะครับผมและคันนี้เห็นอะไรไหมเป็น Mirage Auto นะครับเพื่อนๆอาจจะอะไรหรออ๋ออันนี้เป็นชุดแต่งเป็นลำโพงที่เจ้าของเก่าเขาแต่งมาเข้ามาดูกันเลยตากล้อง นี่ให้มาแล้วนะครับเป็น Mercury นะ สวยงามมากๆเลย ทางเราซื้อมาแบบไหนให้ลูกค้าไปแบบนั้นนะครับ ถ้าไม่ชอบก็สามารถถอดออกเองได้นะ แต่ว่าเราไม่ได้ถอดให้ ถ้าอยากให้ถอดให้แจ้งได้เลยนะครับผมที่เก็บสัมภาระกว้างขวางนะ และรถเนี่ยเดิมป้ายแดงเพื่อนๆถามว่าทำไมถึงขาย ผมไปถามลูกค้ามาให้เลยเขาบอกว่าอยากเปลี่ยนรุ่น เพราะว่า Civic คันนี้เป็น FE นะเขาบอกว่าเอ้ยอยากลองเปลี่ยนรุ่นไปทางรถคันอื่นบ้าง เราก็เลยรับซื้อมา turn จากโชว์รูมป้ายแดงนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะครับไปเราไปดูจุดว้าวจุดต่อไปภายในตัวรถกันดีกว่าไปเลย เรามาดูข้างในกันต่อนะ ประตูเป็นไง เปิดได้ง่าย ๆนะครับ เบาะนี่เบาะเป็นเบาะหุ้มหนังนะ พร้อมกับปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยผมลองนั่งให้ดู ปรับไฟฟ้าคู่หน้าสะดวกสบายมากๆ เรามาดูที่แผงประตูนี้กันก่อนเลยไหมตากล้อง แผงประตูนะครับ คู่หน้าเนี่ยกระจกเป็นปรับออโต้ไฟฟ้า 2 บานนะครับผม พับเก็บอันนี้ไฟฟ้าอยู่แล้วเรื่องปกติ ก็คือให้มาสะดวกครบครันเปิดปิดไฟฟ้าได้หมดทั้งคู่หน้านะ มาเรามาดูที่ตัวพวงมาลัย ตัวพวงมาลัยมีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยนะ เป็น 3 ก้านอย่างแรกเลยแต่เป็นไง เสียง Honda ชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยเป็น multifunction นะ เล่นกับหน้าจอส่วนฝั่งนี้นะครับ เป็นเครื่องแบบคุม cruise control และคันนี้เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะ มีเตือนออกนอกเลน มีทุกอย่างอาจจะกล้องเข้ามาดูในเรือนไมล์กันดีกว่า เรือนไมล์อันนี้สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ เห็นไหมว่ามันจะบอกเลยตรงกลางเนี่ยมีรถอยู่อ่ะเดี๋ยวผมลองเหยียบเบรกให้ดู เนี่ยเหยียบเบรกก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นให้ดู เปิดเลี้ยวซ้ายล่ะ เปิดเลี้ยวขวา มีให้ครบทุกอย่างนะเนี่ยเปิดไฟฉุกเฉินมีให้ครบหมดเลยนะ อย่าเพิ่งออกตะกล้อง เราสามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอตรงนี้ด้วยเพียงตรงนี้เนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์คู่หน้าแต่เนี่ยเป็นจอ LED มันเลยสามารถปรับได้นะครับนี่เดี๋ยวผมปรับให้ดู ถ้าเราอยากได้แบบข้างๆ ให้มันดูสปอร์ตหน่อยนี่เป็นแบบนี้เลย นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น รอบนี่เป็นไง มันก็ทำให้เราดูสปอร์ตดูหรูหราก็คือฝั่งด้านนี้ก็ปรับได้นะ เป็น FM AM USB ปรับอะไรได้หมดเลยนะครับ และคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะ ไมล์เพียง 15,000 เท่านั้น รถปีเดียวยังป้ายแดงอยู่ขับ 15,000 หาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับผม เพราะว่าถูกกว่าป้ายแดงไปเป็นแสนนะ ถูกไปแสนกว่าๆเลย เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถป้ายแดง ไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ป้ายแดงแล้ว มาซื้อที่one2auto ประหยัดตังค์ไปอีกนะครับ มาคอนโซลเนี่ยนะ สภาพใหม่มากๆเลยนะครับ เข้ากับตัวรถสุดๆนะครับ ส่วนหน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสนะ อย่างที่บอกว่าพอปีใหม่ๆ Honda เนี่ยทำหน้าจอสัมผัสได้ดีมากๆแล้วนะ เชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้หมดทุกอย่างนะครับ ระบบนำทางมีให้มาหมดนี่ชัดๆ ซูมเข้าซูมออกแล้วแต่เราเลยนะ อยากใช้งานใช้ได้ตามปกตินะครับ นี่มาดูที่ช่องแอร์ลงมานิดนึง มันเป็นแบบคล้ายๆรังผึ้งนะ กว้างมากๆ แต่ว่าแอร์จะไม่ได้ออกในช่วงตรงนี้นะ แอร์จะออกในช่วงตรงนี้ แต่ก็ให้มาเย็นสุดๆ แอร์ก็เป็นแยกออโต้ซ้ายขวา เปิดพัดลมปิดพัดลมได้ตามใจชอบ และลงมาอีกนิดนึง เป็นที่ชาร์จ USB พร้อมกับที่เสียบ USB และมี power outlet 12 โวลต์นะครับ ให้มาอย่างละจุดเลยนะ เรามาลองวางชาร์จกันสดๆตรงนี้ สถานะขึ้นสีเขียวยัง นี่ชาร์จเรียบร้อยนะครับ เพราะคันนี้มี wireless charger ที่ตัวรถให้ด้วยนะ ดีมากๆ ให้มาครบครันสุดๆ ส่วนตัวนี่ ตัวกระจกมองหลังก็เป็นตัดแสงอัตโนมัติแล้วนะ ให้มาแล้วครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ CVT นะ ของค่าย Honda เขาเองเลย เรามาดูกล้องมองหลังดีกว่าว่ากล้องมองหลังเขาชัดไหมตากล้อง กล้องมองหลังให้มาแบบ 3 มุมมองนะนี่ ก็ให้มา 3 มุมมอง แต่ว่าโอเค ชัดในตามสไตล์ของ Honda เขา และคันนี้ยังมีนี่เลย เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ Honda Lane Watch ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ ก็ยังให้มาอยู่นะ แต่ว่า ไหนน่าจะเป็นกล้อง 360 องศาเนอะรถเป็นล้านขนาดนี้แล้วน่าเสียดายแต่ใครที่ชื่นชอบในแบรนด์ Honda พลาดไม่ได้นะครับคันนี้แล้วก็มีที่เก็บน้ำอีก 2 จุดนะครับแล้วก็สามารถปรับ Drive Mode ได้ด้วยคันนี้นี่เป็นโหมดสปอร์ตเป็นโหมด Eco ปรับได้หมดเลยนะนี่หน้าปัดก็จะเป็นสีแดงดุดันเลยนะถ้าปรับเป็น normal ก็จะเป็นสีธรรมดาถ้าปรับเป็น Econ เนี่ยก็จะขึ้นสัญลักษณ์รักโลกทำให้เราเนี่ยประหยัดน้ำมันได้อีกนะครับผมดีมากๆเลยและคันนี้เป็น Honda รุ่นแรกๆเลยนะที่ให้ Ambient Light มานี่คันนี้เป็นสีแดงสวยงามมากๆเลยนะครับและคันนี้ก็ให้เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮมมาด้วยนะครับผมที่เก็บสัมภาระตรงนี้ ค่อนข้างกว้างนะเทียบกับรถยุโรปได้สบายๆเลยกว้างมากๆแล้วก็มีที่เก็บสัมภาระค่อนข้างใหญ่โตด้วยความที่ผมบอกนะเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าทั้งคู่ผมลืมบอกรายละเอียดนะครับว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะหนังผสมกับผ้าและเป็นคลิปแดงด้วยนะทำให้มันดูสปอร์ตด้วยความที่เป็น RS นะจะจัดเต็มนิดนึงแล้วก็เป็นปรับไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกไปคู่หน้าเลยไปเราไปดูด้านหลังดีกว่าว่าจะสวยงามว่าจะโดดเด่นแล้วก็นั่งสบายแค่ไหนไปดูกันครับ มาเรามาอยู่ในส่วนของด้านหลังนะข้างหลังเนี่ยก็เป็นสีดำและเป็นเบาะแบบเดียวกันกับข้างหน้าเลยนะสภาพเนี่ยยังดีสุดๆนะครับพร้อมกับที่ชาร์จมาให้อีก2จุดอยู่ตรงกลางนะนั่งก็ขาเหลือๆหัวเหลือๆไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าใน Gen 11 เนี้ยผมไปเช็คมาแล้วกว้างกว่ารุ่น FC ที่เป็น Gen 10 อีกนี่นั่งได้สบายๆมากผมลืมบอกไปจุดหนึ่งตั้งแต่ด้านหน้าและที่จับเขานี่เป็นโครเมียมทั้ง4บาร์เลยนะสวยงามมากๆเนี่ยแข็งแกร่งดุดันนะครับที่พักแขนก็ให้มา2จุดเหมือนเดิมนะครับผมนั่งได้แหละนั่งได้สบายมากๆและใครที่กำลังมองหา Civic ที่เป็น FE เป็น Gen ใหม่ Gen ล่าสุดของเขาเนี่ยแล้วอยากได้ป้ายแดงสภาพป้ายแดงด้วยราคาถูกไปเป็นแสนนะครับผมมองพลาดไม่ได้นะพอซื้อที่one2auto คุ้มกว่ามีรับประกันไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีย้อมแมวอะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับเมียวไม่มีที่นี่ไม่มีย้อมแมวนะนั่งได้สบายเนี่ยด้วยความที่เป็น RS นะเนอะแล้วมีชุดแต่งโมเดลโลมาด้วยแม็กที่เพื่อนๆเห็นสีดำคมเข้มมากๆไปเราไปสรุปดีกว่าว่าคันนี้พลาดไม่ได้ยังไงและถ้าอยากได้ต้องทำยังไงบ้างไปดูกันครับ เอาละฮะมาอยู่ในส่วนของบทสรุปเจ้า Honda Civic FE นะเป็นตัวท็อป RS ปี 2022 ป้ายแดงอยู่ที่ 1,199,000 บาท 1 ล้านมีทอนนั่นเองนะครับแต่คันนี้ได้ชุดแต่งโมเดโลได้เครื่องเสียงเพิ่มไปอีกแต่one2auto ขายเพียง 1,059,000 บาทเท่านั้นใครที่กำลังมองหาคันนี้อยู่พลาดไม่ได้รีบโทรตรงมาได้ที่เบอร์ 061-674-5885 อยากขับมาดูตัวจริงถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปักษ์ใต้ก่อนถึงเนติบัณฑิตนะครับผม search Google Map search ช่องทางไหนขึ้นหมดนะเขียนว่า one2auto ONE เลข 2 AUTO เลยและถ้าอยากดูสต็อกรถของเราทั้ง200 คันเผลอๆมีมากกว่านั้นเนี่ยเข้าไปได้ www.one2auto.com นะครับผมมีให้เลือกสรรทุก segment เลยและติดตามได้ Facebook YouTube นะครับผมจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆเพียบๆมากมายนะฮะและใครที่อยากซื้อสดซื้อสดไม่มี VAT 7% นะตั้งราคาไหนขายเท่านั้นส่วนจัดไฟแนนซ์มีเงื่อนไขให้เลือกมากมายมากกว่า10สถาบันอยากจัดธนาคารไหนเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำนะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยจองปุ๊บไม่ออกรถคืนเงินจองด้วยพิเศษกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะวันนี้เบสขอลาไปกับเจ้า Civic FE ตัวท็อปคันนี้ก่อนนะไปแล้วครับ one2auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมสวัสดีครับ